ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับการดูดวงหรือ ดูคำพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นั้น เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมนั้น ทั้งหลายก็จะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เหมือนกัน เปรียบเสมือนดวงดาวที่มีอยู่หลายดวงนั้น ก็จะมีโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่ อีกหลายตำแหน่งจะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ได้มีการสับเปลี่ยนเช่นเดียวกัน บางท่านก็จะมีโชคมีลาภ บางท่านนั่นก็จะตกทุกข์ได้ยากลำบากก็มี บางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน รวมถึงในด้านของการงานการเงินหรือฐานการณ์ ที่เป็นอยู่ซึ่ง เมื่อดวงชะตาราศีของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจับจุดนี้ได้ ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อย่างรวดเร็ว ก็จะถือว่าเป็นการดีอย่างหนึ่ง บางคนก็เปลี่ยนจากงานที่ท่านเคยเป็นลูกน้องเขา แต่ต่อจากนี้ไปอาจจะเปลี่ยนเป็น เจ้านายตัวเองก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นผู้นำ ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็จะมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นการดูดวงก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ฉลาด เราอย่าถือว่าเป็นการงมงาย เราควรเลือกเส้นทางที่ถูกที่ควร อย่างน้อย ก็ดีกว่าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย การดูดวงนั้นเราก็ต้องดูอย่างมีสติ เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆ ที่มีประโยชน์โดยตรง เราจะไม่จำเป็นต้องไปเชื่อทุกเรื่อง เพราะดวงชะตาของคนเรานั้นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิจารณญาณ ในการ ที่เอาไปปรับใช้ในช่วงนี้ให้ดี ช่วงไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไป ช่วงไหนดีเราก็เก็บเขาไว้ ก็จะช่วยช่วยให้เรานั้น ดำเนินชีวิต ไปตามที่ถูกที่ควร เราก็จะมาดูดวงชะตาราศี ของเรา ในช่วงนี้ ในช่วงปีใหม่นี้ว่าเป็นอย่างไร ชาวราศีกุมนั้นในเดือนนี้ก็จะมีความสุข จะมีความเฉลิมฉลองกันมาแล้ว บางท่านก็อยู่ในช่วงที่ยังสนุกสนาน รวมแล้วก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีกุมนั้น ดวงชะตาของท่านภายในเดือนมกราคม ดวงของท่านนั้นก็จะไม่ค่อยอยู่กับที่ท่านก็จะออกไปโน่นไปนี่ ไปพบปะสังสรรค์กับคนโน้นบ้าง คนนี้บ้าง รวมถึงงานกินเลี้ยงหรืองานสังสรรค์ คุณก็จะมีงานที่จะต้องทำอยู่เสมอ คุณอาจจะต้องจากบ้านไปแต่เช้าบางครั้งก็กลับมาถึงบ้านก็ดึก ก็อาจเป็นไปได้ บางครั้งก็จะมีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า บางท่าน บางท่านก็อาจจะท้อหรือว่าจะมีการหงุดหงิดอยู่บ้าง ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ท่านก็ต้องแก้ไขให้ได้ บางท่านอยู่บ้านอยู่เฉยๆ ก็มีปัญหาเข้ามา ให้เราต้องแก้อยู่เสมอ ช่วงนี้เราจะต้องประคับประคองตัวเรา และพยายามอย่าไปขัดขวางใคร บางเรื่อง ในบางเรื่องบางราวก็ปล่อยให้เขาไป จะเป็นการดี คือความคิดอ่านนั้นจะไม่ตรงกันก็มี ก็ต้องใช้สติและความคิดให้ดี เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ภายในช่วงของเดือนมกราคมไปนั้น ก็นับว่าดีไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้น คุณจะมีเงินก้อนเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ท่านอาจจะขายที่ขายทางได้ หรือว่าขายรถขายลาได้ ก็จะทำให้ท่านท่านนั้น ก็เรียกว่าโชคดี ก็ถือว่าไม่แพ้กัน ถ้าหากว่าท่านมันทำบุญทำทาน ก็จะได้อานิสงส์ช่วยค้ำชู ให้ดวงชะตาของท่านนั้น เกิดความแข็งแกร่ง เงินทองก็จะมีเข้ามาหาคุณทุกช่องทาง ถ้าใครมาขอหยิบขอยืม ท่านไม่จำเป็นก็อย่าไปให้เขา ถ้าให้ไปแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้คืน เงินที่ให้ไปนั้นจะทำให้เราต้องผิดใจกันได้อีกต่างหาก ในภายหลัง ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านเก็บเงินเก็บทองไว้ให้เยอะๆ จะเป็นการดี เราหมั่นเก็บหมั่นออมไว้ บั้นปลายชีวิตของเรานั้น ก็จะได้สบาย สำหรับในเรื่องความรักนั้น คนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้คอยระมัดระวังในด้าน การพูดการจานั้น อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ อาจจะเรื่องเล็กๆนั้นก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไปได้ ให้มันเอาอกเอาใจกันไว้ จะเป็นการดี จะเป็นรักที่ถาวร คนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ เขาผู้นั้นก็จะเป็นคนดี จะมีฐานะดี จะเป็นที่รักจริงพูดจริง ใครเห็นก็ต้องอิจฉาในตัวของเรา ก็ขอให้ท่านเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ก็คงอีกไม่นานเกินรอ เขาก็คงจะมาเปิดตัวหรือว่ามาเสนอตัวให้ท่านได้รู้ ให้ท่านได้เห็น สำหรับในด้านสุขภาพในช่วงของเดือนนี้ ก็ถือว่าสุขภาพโดยรวมนั้น ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเจ็บป่วยโรคเก่าๆนั้นก็จะดีขึ้น จะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น สำหรับในด้านอุบัติเหตุ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครคิดจะเดินทางไปทางไหน ก็ให้เตรียมร่างกายให้พร้อม ไม่ว่าท่านจะใช้รถใช้ถนนก็ต้องคอยระมัดระวังกันให้ดี เพื่อป้องกันมิให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัว ถ้าหากว่าจะขับรถไปทางไกลนั้น ก็ให้คนอื่นขับจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โดยภาพรวมก็ยังถือว่า โชคชะตาราศีของท่านนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย แต่ก็ต้องอย่าประมาทจะเป็นการดีในช่วงนี้ ในช่วงปีนี้ก็ขอแนะนำให้ชาวราศีกุมนั้น ได้นำครอบครัวไปทำบุญหรือไปสวดมนต์หรือว่าไปฟังพระ จะเป็นการดีเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งขึ้นอีก ให้หลุดพ้นกับสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าๆที่ผ่านมา ต่อไปนี้เป็นปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขมีความสมหวัง และมีชื่อเสียงมีโชคมีลาภ มีคนรักอุปถัมภ์ค้ำชู สมความปรารถนาทุกท่าน ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปนี้ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกก็จะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ